ฮัลโหลสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะนัทก็ขออนุญาตนะคะเป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างตัวคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขออนุญาตนะคะโดยดวงโดยที่ไม่ติดตามต่อกันนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะดีๆนะคะ เพราะว่าในที่นี้นะคะมีทั้งฝ่ายกระทำและมีทั้งฝ่ายผู้ถูกกระทำฉะนั้นแล้วเนี่ย energy ของการอ่านไพ่จะมีทั้งสองฝั่ง นะคะ ขอให้คุณแยกแยะเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ Six of Swords นะคะแล้วก็พันธนาการ เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการที่จะบอกกับคุณเนาะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่า ใครจะหล่นหายไปจากชีวิตของคุณนะคะหรือว่าไม่ว่าคุณจะพยายาม ที่จะหยุดหรือว่าทบทวนดูกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะคุณบางคนนะคะกำลังหมดไฟกับการทำงานและกำลังหมดไฟกับการใช้ชีวิตอ่ะ คุณรู้สึกเหมือนกับว่าแบบ มันโดนพายุมาเยอะเจ็บมาเยอะกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่หรือบางคนนะคะรู้สึกว่างานที่คุณกำลังทำอ่ะไม่ท้าทายอีกต่อไปและไม่ใช่จุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณ เหมือนกับที่คุณคิด ที่ผ่านมานะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะยืนอยู่จุดไหน นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการที่จะบอกกับคุณว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ค่ะ ไปต่อกับทุกๆความรู้สึก เนาะถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าหลงทางหรือรู้สึกว่าแบบ มันไม่มีที่ไปมันเคว้งคว้างอ่ะมันใช้ชีวิตมาแบบสเปะสปะมาโดยตลอดอ่ะมันไม่มีเป้าหมายว่าต้องการอะไรหรือว่าต้องหยุดที่ตรงไหนอ่ะ ก็ขอให้คุณมีความสุขกับการ enjoy ในการใช้ชีวิตของคุณค่ะคุณสามารถที่จะเลือกทำอะไรก็ได้เพราะคุณบางคนมีจิตบริสุทธิ์หรือเป็นจิตที่ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะไม่มีภารกิจไม่มีพันธกิจเป็นจิตที่หนีมาเกิดเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะความเคว้งคว้างของคุณนะมันเป็นเรื่องปกติที่จะต้องเกิดขึ้นนะคะเพื่อที่ให้คุณรู้และกลับมาอยู่กับตัวเองและกลับมาถามตัวเองว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวคุณอ่ะ ต้องการอะไรหรือตัวคุณยืนอยู่ในจุดไหนนะคะในกรณีที่คุณพยายามทบทวนแล้วแล้วคุณก็ยังไม่รู้อ่ะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าแบบ ก็ เกิดมาเฉยๆเฉยๆอ่ะ นั่นคือสิ่งที่บ่งบอกว่าคุณเป็นจิตวิญญาณอิสระที่ไม่มีพันธกรรมใดๆติดมานะคะ ในกรณีนั้นคุณสามารถที่จะเลือกทำอะไรก็ได้ใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ในแบบที่คุณเลือก คุณไม่จำเป็นที่คุณจะต้องมานั่งรับผิดชอบหน้าที่หรือมีหน้าที่ภารกิจอะไรสำคัญสำเร็จเหมือนคนอื่นหรือเหมือนจิตวิญญาณอื่นที่ต้องเกิดมาทำหน้าที่ของตัวเอง คุณบางคนนะคะแยกเป็น2แบบคือ1เกิดมาเพื่อเรียนรู้ชีวิตมนุษย์ก็คือคุณอยากเรียนรู้อะไรอยากทำอะไรทำไปเลยทำให้มีความสุขที่สุดหรือกรณีที่2คุณหนีมาเกิดในกรณีที่คุณหนีมาเกิดอะค่ะพันธสัญญาเก่าของคุณมันยังไม่จบฉะนั้นแล้วว่ามันอาจจำเป็นที่คุณจะต้องแบบกลับเข้ามาภายในของตัวเองเข้ามาเรียนรู้ว่า คุณมีส่วนไหนที่คุณติดค้างในการใช้ชีวิตและทำให้คุณใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขอะ คุณต้องมานั่งทบทวนว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้นต้นเหตุของมันจริงๆมาจากสาเหตุอะไร แล้วคุณถึงจะรู้ว่าเหตุผลที่คุณใช้ชีวิตในทุกวันนี้คุณเจ็บปวดเพราะอะไร เพราะในกรณีที่ คุณรู้สึกเคว้งคว้างอะ เคว้งคว้างมันไม่มีที่ไปมันรู้สึกแบบ ไปไหนก็ได้อะ คุณอาจจะแบบก่อนที่คุณจะลงมาเกิด คุณอาจจะเคยทำผิดกฎสวรรค์หรือคุณอาจจะหนีมา อาจจะหนีในหน้าที่การงานของตัวเองมาหรือหนีการแต่งงานหรือหนีคู่บารมีหรือหนีชีวิตเดิมของตัวเองมา เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่แล้วโลกมนุษย์อะค่ะมันเป็นเหมือนกับ ศูนย์รวม ทุกอย่างครบวงจรนะคะไม่ว่าจะเป็นภพภูมิสูงสุดต่ำสุดก็จะมารวมกันที่เนี่ยตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นโลกจำลองเพื่อที่คุณได้เรียนรู้แล้วก็กลับไปปรับใช้ในชีวิตของคุณในที่ของคุณจริงๆที่ไม่ใช่โลกมนุษย์นี้ ฉะนั้นแล้วอะค่ะเมื่อถึงเวลาหรือว่าเมื่อคุณเรียนรู้เต็มที่แล้วอะมันก็ไม่แปลกที่คุณรู้สึกว่า ไม่อยากทำอะไรแล้วอะแบบไม่อยากเกิดมาแล้วแบบ ไม่อยากไปต่อกับอะไรแล้วนะคะเมื่อถึงจุดนั้นอะ ขอให้คุณกลับมาบำเพ็ญนะคะเพื่อที่จะหลุดพ้นจากภาวะของมนุษย์และกลับคืนสู่ที่ของคุณ นะคะในกรณีนี้ที่ของคุณอ่ะอาจจะเป็นที่ที่ไม่มีการเกิดไม่มีการตายหรือเป็นที่ที่เป็นนิรันดร์หรือเป็นที่ที่มีการเกิด มีการตายหรือมี ที่ที่มีการเกิดแต่ไม่มีการตาย นะคะฉะนั้นแล้วอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมอมันอยู่ที่ว่าจิตวิญญาณของคุณอ่ะมันมาจากที่ไหน เนาะขอให้คุณมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ enjoy กับชีวิตปัจจุบันให้มากแล้วคุณจะรู้เองนะคะว่าคุณมาเพื่ออะไร ใช้ชีวิต ตรงหน้าของคุณปัจจุบันของคุณให้ดีที่สุดแต่อย่าลืมว่าโลกภายนอกอะค่ะ มันเป็นโลกชั่วคราวแต่โลกภายในของคุณอะเป็นโลกของจริงฉะนั้นแล้วอะค่ะต่อให้คุณใช้ชีวิตปกติภายนอกยังไงดื่มกินสังสรรค์ผิดศีลผิดธรรมยังไงอะ การกลับมาคืนสู่โลกภายในของคุณอะมันจะทำให้คุณเข้าใจว่าจริงๆแล้วอะ คุณจะไปไหน คุณมาเพื่ออะไร และคุณกำลังทำอะไรอยู่ และคุณจำเป็นต้องไปยังไงต่อ แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่โลกภายนอกของคุณมีความสุขดีนะคะ แล้วคุณ enjoy กับมันมากๆแล้วอะ แล้วแบบคุณไม่เคยกลับมามองที่โลกภายในของคุณเลยนะคะ ที่ผ่านมาคุณไม่เคยกลับมามองที่โลกภายในของคุณเลย คุณแบบ enjoy กับชีวิตของคุณสุดแล้วเต็มที่ที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว นะ มันก็ถึงเวลาบางอย่างผลักดันให้คุณกลับมาดูที่โลกภายในของตัวเองนะ ว่าถูกละเลยไปมากน้อยขนาดไหนแล้วว่าอยู่ในจุดที่แบบต้องเติมส่วนไหน หรืออยู่ในจุดที่ต้องไปในทิศทางไหน นะคะ แต่ละคนโลกภายในของแต่ละคนไม่เหมือนกัน การปฏิบัติที่เข้าสู่โลกภายในของคุณแต่ละคนแตกต่างกันออกไป ตามแต่ในที่ที่คุณจากมา ฉะนั้นแล้วอะค่ะคุณต้องหาแหล่งสอดของคุณให้เจอ หรือคุณบางคนอาจจะไม่มีแหล่งสอดตัวคุณเองเป็นแหล่งสอด เพราะฉะนั้นแล้วอะคุณจำเป็นที่คุณจะต้องพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองนะคะ แล้วในการที่จะกลับคืนสู่พลังงานของตัวเองได้ คุณจำเป็น บางคนจำเป็นที่จะต้องมีผู้นำ บางคนไม่จำเป็นที่จะต้องมีผู้นำ แค่นั่งกรรมฐานหรือนั่งหายใจคุณก็จะมีแบบจึ๊กในใจของคุณรู้ดีอยู่แล้ว แต่คนที่มีผู้นำอะค่ะ อย่าหลงทางนะคะ เลือกให้ถูกว่าคุณจะไปกับทางไหน เนาะ เลือกให้ถูกว่าคุณจะไปกับทิศทางไหน เพื่อที่ให้จิตวิญญาณของคุณได้จูนกับจิตวิญญาณของคุณจริงๆ ไม่ใช่ให้จิตวิญญาณของคุณไปจูนกับจิตวิญญาณของผู้นำของคุณนะคะ ผู้นำอ่ะมันมีหลายแบบ ฉะนั้นแล้วอ่ะมันมีผู้นำที่จะแบบนำทางไปในทิศทางของเขา กับผู้นำที่นำทางไปในทิศทางที่จะให้คุณเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุด ฉะนั้นแล้วอะค่ะ จิตวิญญาณของคุณน่ะ ถ้าคุณใส ถ้าคุณแบบอยู่ในจุดที่มีภาวะสะอาดอะคุณจะเลือกได้ถูก แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่จิตของคุณหม่นหมองเต็มไปด้วยกิเลสตัณหา และความอยากได้อยากมีอะคุณจะหลงทิศทางในทันที นะคะ ฉะนั้นแล้วขอให้คุณมีสติในการใช้ชีวิตและ เลือกให้ดี เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเลือกมันส่งผลกับชีวิตของคุณเสมอ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตามนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้คุณนะคะ มีความสุขเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ คอมเมนต์ Subscribe แล้วก็ทุกๆการ ติดตามนะคะสำหรับวันนี้แนนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย